ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมนะครับเบียวซาทีวี ก็วันนี้ก็จะมาโปรโมทให้เพื่อนผมกันนะครับ เขาก็คือ SKG นะครับเขาชื่อ ไม่บอกดีกว่าแล้ว แต่เขาชื่อเขาชื่อ SKG Gamer นะครับ ก็จะไปเลยนะครับนี่ ตอนนี้ก็กด subscribe เข้ากันได้นะครับ มาดูนะครับ ได้ผม SKG Gamer นะครับฝากติดตามผลงานของนั้นด้วยนะครับ subscribe ไลค์ แชร์ใช่ไหมเอามาแชร์ใช่ไหม ก็ประมาณนี้นะครับเพียงเท่านี้ก็ channel ตอนนี้ก็71 subscriber แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ครับก็สำหรับคืนนะ สวัสดีครับมาทำแล้วเด้อ